รู้นอกห้องเรียน เข้าเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ให้การสนับสนุนกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก แก่โรงเรียนเทศบาลบ้านคูหาสวรรค์ ซึ่งทางโรงเรียนได้นำนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จำนวน สามร้อยห้าสิบ คน เข้าเยี่ยมชมฐานกิจกรรมต่างๆ ภายในศูนย์การเรียนของหน่วย ซึ่งประกอบด้วยฐานการเรียนรู้ในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ฐานการเรียนรู้ในเรื่องความเป็นอยู่และพฤติกรรมของสัตว์ ฐานการเรียนรู้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เยี่ยมชมพื้นที่โคกหนองนา ตามแนวเกษตรอินทรีย์และสร้างชีวิตที่ยั่งยืน หลังจากนั้นค่ะเยี่ยมชมพื้นที่หนึ่งไร่พอเพียง ซึ่งเป็นต้นแบบการดำรงชีวิตด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งคณะครูและนักเรียนค่ะได้เยี่ยมชมและการฝึกการทำขนม โดยมีกลุ่มแม่บ้านของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม ให้การแนะนำค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีจัดโครงการรณรงค์เสริมสร้างพลังเยาวชนคนดีตามวิถียั่งยืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ โครงการรณรงค์เสริมสร้างพลังเยาวชนคนดีตามวิถียั่งยืนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมูลนิธิยุวทูตความดีกระทรวงการต่างประเทศ มีความมุ่งหวังเพื่อเสริมสร้างมิติการเรียนรู้ให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ของโรงเรียนเครือข่ายมูลนิธิยุวทูตความดีดำเนินชีวิตตามคำสอนตลอดจนพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในการพัฒนาหลักคิดการกระทำเป็นเยาวชนไทยที่มีพลังร่วมกันขับเคลื่อนประเทศไทยสู่ความเจริญวัฒนาผาสุขต่อไปในอนาคต โดยถ่ายทอดผ่านนิทรรศการเมืองความดี
โดยเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะสามารถพัฒนาตนเอง น้อมนำแนวคิดแนวการปฏิบัติ มาพัฒนาตนให้ฉลาดคิด ฉลาดรู้ มีเหตุมีผล ทั้งกิจกรรมสร้างสรรค์ในหลากหลายรูปแบบ จะนำพาเยาวชนไทยให้รู้รักเมืองไทย พร้อมก้าวทันโลก ทันกระแสความเปลี่ยนแปลงอย่างเช่นปัจจุบัน และมีการคัดเลือกนักเรียนเข้าร่วมโครงการและกิจกรรมของมูลนิธิ ซึ่งโรงเรียนที่ผ่านการคัดเลือก จะได้รับคัดเลือกไปพัฒนาโลกทัศน์ในต่างประเทศต่อไปค่ะ
ก็กิจกรรมของมูลนิธิยูทูบความดี ก็มุ่งเน้นไปที่เยาวชนนะครับ เพราะว่าเราก็ตระหนักว่าเยาวชนเนี่ยจะเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรามาเสริมสร้างก็คือพัฒนาทักษะของเยาวชนให้มีทั้งความรู้ความดีความพร้อมสำหรับรับมือกับกระแสโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยจุดมุ่งหมายก็คือให้เยาวชนไทยเนี่ยเติบโตได้เท่าทันกับโลกที่เปลี่ยนแปลง สามารถเชื่อมโยงไทยไปสู่การเป็นพลเมืองโลกที่มีคุณภาพ
วันนี้เป็นโอกาสจะได้ทำกิจกรรมได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับในเรื่อง ของการที่จะมีทักษะในการดำรงชีวิตที่ดีการมีคุณธรรมและจริยธรรม กระทำสิ่งที่ดีดีงาม และก็จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในการ ดำรงชีวิตการเป็นเยาวชนที่เป็นคนดีมี คุณภาพของประเทศชาติต่อไป
รู้สึกภูมิใจที่ทาง มูลนิธิยุวทูตความดีให้เอ่อมาจัดกิจกรรมในโรงเรียนของเราค่ะ
แล้วในอนาคตคิดว่าจะนำความรู้ตรงนี้ไปใช้ยังไงบ้างครับ
คิดว่าเราสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปพัฒนาประเทศชาติ แล้วก็จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขความยั่งยืนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดสตูลค่ะ กกต.จังหวัดสตูลจัดประชุมการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย